สวัสดีค่ะ พบกับเมยาฟาร์มค่ะ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าสองสาม วัวก็กินหญ้าพี่น้อง ขายออกแล้ว ขายออกเยอะ แล้วก็มีวัวเสีย วัวตาย ปี สองพันยี่สิบสาม จะสิ้นปีแล้วก็เหลือวัวแค่นี้ค่ะ พอจะได้ดูชมเนาะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวขายไปแต่พี่น้อง เลี้ยงงัวขันขายไปแต่กับปันพูดก็ได้ค่ะ อย่ารักมากนะคะ รักได้แต่ต้องตันปันใจ เออ วันนี้นะคะ ได้หญ้าตัดหญ้า แห้งแล้วก็ตัดดีพี่น้อง มีข้อเสียอยู่ก็คือกำลังรากของรถไม่แรงพอนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เล็กไปนะคะ มันไม่ balance เนาะ ต้องใส่ล้อตรงนี้ค่ะ ถ้าใส่ล้อนี่ดีเลยนะคะ ไม่มีเงินค่ะ เอาแค่นี้พอ <laughs> ต้องพื้นที่ราบเท่านั้นเห็นป่ะเนี่ย ขามันกสิมายั่งเวลาเป็นหลุมเป็นบ่อนี่ ขามันกสิยั่งตรงนี้พี่น้อง เนาะ มีรอก มีรอก มีดึงขึ้น ก็ดีเป่าขึ้นตรงนี้นะคะ กำลังมันบ่ดีพี่น้อง แล้วก็เวลาแฉะๆมันลงบ่ได้ <laughs> หลานชายก็มาแล้ว หลานชายไม่มาช่วยเลย หลานชายไม่มาช่วยเลย วันนี้หลานชายไปเล่นไม่อยากช่วยขี้เกียจ เขาบอกว่าเขา เขาบอกว่าน้องเข้ามาจากชัยภูมิ จากโคราชก็เลยไม่ได้มา <laughs> อาใส่ขุมให้มันแล้ว จูงไม่ได้นั่นนะ เพิ่งจะใส่ขุม ถ้าไม่ใส่มันก็จะดื้อพี่น้องนะคะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็มันก็ใส่ได้จำกัด มันก็แรงมันบ่พอเนาะ จ้ะ ไม่เป็นไร ขายวัวสองตัวก็ได้ ได้ค่ารถอันนี้แล้ว <laughs> นะคะ หกหมื่นพี่น้อง หกหมื่นนั่นแหละ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันหลายสิ่งเนาะ เวลาเฮ็ดมันบ่ได้มาแบบสำเร็จรูป เราก็ซื้อแบบมาส่วนประกอบเอาหลายอย่าง หกหมื่นนั่นละนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ กินดีอยู่ มีดินบ้างอะไรบ้างว่า แนะนำแปลงหญ้าเลย ถ้าหญ้าไม่เรียบก็ไม่ดีนะคะ ต้องเรียบๆหน่อยนะคะ ไปกินหญ้าพี่น้อง หลานกับมาเบิ่ง <laughs> มาเด้อเด็กในเมืองอ่ะ จูงไม่ได้เขาคาหิวอยู่ เขาคาหิวอยู่ <laughs> กินดี กินดีอยู่ กินดีอยู่ มันก็คงจะเลียแลบๆของมันอ่ะเนาะ มันก็คงจะเลียแลบๆของมัน เพราะว่ามันมีดินเยอะค่ะ มันละเอียดแล้วก็ปั่นดินขึ้นมาเยอะด้วยนะคะ ที่เมยาฟาร์ม เอาลองไปกินดู เอาลองไปกินดู อ๋อมันมาตามกล้องอยู่ต้นน่ะนะ <laughs> มันตามกล้องไปอยู่ มันไม่ใช่สัตว์ร้ายลูกมันไม่มีเขี้ยวแหลม มันไม่ไม่ใช่สัตว์ร้าย มันเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรัก
เห็นบ่ฮาน่ะ
เออน้องโปรด
น้องโปรดเก่งน้อง
<laughs> มันไม่ใช่สัตว์ร้ายลูกมันไม่มีหนามแหลมมันไม่มีเขี้ยวเล็บดอกเออมันเป็นสัตว์
นี่บ่น้องโปรด
<laughs> มันเป็นสัตว์น่ารักตัวลูก
น้องโปรดหวีผมให้มา
มันไม่มีเขี้ยวเล็บมันไม่มีเขี้ยวเล็บ <laughs> มันตัวโตเฉยๆปวดคือบ่ย่านมา
กิน
ปวดคือบ่ย่าน
กินกับว่ายาน
เออปิมกับบ่ย่านด้วยกันนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะรีวิวแนวตัดหญ้าเนาะพี่น้อง รีวิวแนวตัดหญ้า <laughs> ซุ้มเห็นมันก็เรียนลูก <laughs> ซุ้มแม่น้อยนี่ก็เรียนลูกอัน ลูกวินเซอร์ นางเป็น เอฟ สอง พี่น้อง ว่าธันวาก็จะหย่านมเลยก่อนที่จะปล่อยทุ่งเพราะว่าสงสารแม่เขาเนาะ แม่เขาจะโซโพด ให้พี่หอมพาจับอ่ะปิมให้พี่หอมพาจับมันไม่มีเขี้ยวเล็บหรอกลูกมันเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักเด้ กินดีอยู่ไปแล้วไปแล้วตัวยักษ์ไงไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีจรวดอีจรวดเด็กน้อยย่านอีจรวดอีจรวดจะมาหาลูก <laughs> ปวดไม่ย่านบ่ ปวดคือบ่ย่านน้อง <laughs> อันนี้คือบ่ย่านน้องสันเดีย <laughs> เออเออมันต่ำเด้หนูระวังดีๆจับ มันหยอกแต่มันตัวใหญ่กว่าเราไงระวังหงายทวนเด้อแม่เอ้ยเบื้องหลังดีๆเด้อมันต่ำแห้งเด้อนี่มันหยอก
กำลังอีโมยานละ